คีรีขยี้สายสีส้มต่อในศาลอาญาล่าช้า4ปียังไม่ชดใช้แทบไม่น่าเชื่อว่าบุคคลระดับเจ้าสัวบริษัทผู้รับสัมปทานรถไฟฟ้า BTS รถไฟฟ้าสายสีเหลืองและสายสีชมพูไม่ได้คำนึงถึงความต้องการใช้ระบบขนส่งทางรางของพี่น้องประชาชนที่ล่าช้ามา4ปีแล้วแต่กลับจ้องทำลายยื้อการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มทุกวิถีทางแม้ศาลปกครองสูงสุดตัดสินแล้วว่าชอบด้วยกฎหมายเจ้าสัวคนนี้ก็ยังไม่ยอมยุติยังเดินหน้าในอีกหนึ่งคดีที่ฟ้องไว้หนำซ้ำยังมีหน้ามาร้องหาคนรับผิดชอบกับความล่าช้าในช่วง4ปีที่ผ่านมาทั้งที่ความล่าช้านี้เกิดขึ้นจากตัวเจ้าสัวเองหรือรถไฟฟ้าสายสีส้มล่าช้ามา4ปีมันยังไม่หนำใจอยากจะให้มันล่าช้าออกไปอีกสักปี2ปี3ปีวันนี้7ดอกจิกจะสรุปให้ฟังครับภายหลังจากที่ศาลปกครองสูงสุดได้พิพากษาเมื่อวันที่12มิถุนายน2567ว่าการประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มชอบด้วยกฎหมายเพราะได้กำหนดคุณสมบัติผู้ยื่นข้อเสนอที่เหมาะสมและจำเป็นเพื่อประโยชน์ของรัฐไม่เป็นการเอื้อประโยชน์ในการเฉพาะเจาะจงไม่เป็นการกีดกันไม่ให้ BTS ผู้ฟ้องคดีเข้าร่วมการคัดเลือกแต่อย่างใดซึ่งขั้นตอนหลังจากนั้นทางรฟม.ก็ต้องนำเสนอผลการคัดเลือกเมื่อ4ปีที่แล้วไปยังกระทรวงคมนาคมเพื่อนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบจากนั้นจะได้มีการลงนามเซ็นสัญญากับบริษัทผู้รับสัมปทานซึ่งก็คือบริษัท BEM แต่ปรากฏว่ากลุ่ม BTS ก็ยังไม่ยอมจบยังเดินหน้าในหนึ่งคดีที่ BTS ยื่นฟ้องต่อศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางยื่นฟ้องผู้ว่าการรฟม.เป็นจำเลยที่1และพวกรวม7คนโดยยังแอบหวังนำผลการตัดสินมาใช้ยื่นร้องเรียนผลการประมูลอีกในอนาคตสิ่งที่นายคีรีและกลุ่ม BTS กำลังเดินการอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่วิสัยของนักธุรกิจระดับเจ้าสัวชั้นนำของประเทศเพราะนักธุรกิจชั้นนำระดับเจ้าสัวจะมองไปยังโอกาสและการลงทุนใหม่ๆเสมอซึ่งประเทศไทยยังมีโครงการขนาดใหญ่ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่ต้องพัฒนาอีกมากมายไม่มาทำตัวงอแงเป็นเด็กถูกแย่งของเล่นแบบนี้นอกจากนี้บรรดาเจ้าสัวชั้นนำก็จะเอาเวลาไปยกระดับปรับปรุงคุณภาพและบริการในโครงการที่ดำเนินการอยู่แต่นั่นก็อาจจะไม่ใช่วิสัยของเจ้าสัวที่ชื่อคีรีเพราะโครงการที่ดำเนินการอยู่นอกจากจะไม่ยกระดับปรับปรุงแล้วยังเกิดข้อครหาจากบรรดาโครงการของ BTS มากมายเช่นรถไฟฟ้า BTS ขัดข้องเสียหายก็ไม่แจ้งประชาชนผู้ใช้บริการปล่อยให้ประชาชนยืนเข้าคิวต่อแถวจนล้นออกจากชานชาลาด้านบนนอกจากนี้รถไฟฟ้าสายสีเหลืองอีกสายหนึ่งของเจ้าสัวคีรีก็เกิดเหตุขัดข้องมากมายทั้งรางหลุดตัวยึดรางหลุดล้อหลุดปล่อยให้ผู้โดยสารต้องเดินลงจากรถไปตามแท่นซีเมนต์เพื่อไปยังชานชาลาแถมยังเกิดเหตุขัดข้องถึงขนาดต้องซ่อมแซมเป็นเวลาหลายเดือนซึ่งระหว่างนั้นก็ทำให้ผู้ใช้บริการเดือดร้อนมากต้องลงจากรถเมื่อถึงสถานีกลันตันเพื่อรอรถไฟอีกฝั่งนั่งต่อรถไปยังสถานีศรีอุดมจนทำให้ลูกค้าจำนวนมากตัดสินใจเลิกใช้บริการไปแล้วแทนที่เจ้าสัวคีรีจะเอาเวลาไปโฟกัสโอกาสทางธุรกิจใหม่ๆสร้างราคาให้หุ้นของบริษัทสร้างความมั่นใจให้บรรดาผู้ถือหุ้นหรือไม่ก็เอาเวลาไปดูแลโครงการที่ทำอยู่ไม่ให้เกิดความเดือดร้อนแก่ประชาชนกลับมาโฟกัสเล่นงานหน่วยภาคงานรัฐและบริษัทผู้รับสัมปทานรายอื่นโครงการที่ประมูลไม่ได้แต่เตะถ่วงขัดขา กลับมาถามหาคนรับผิดชอบ จนลืมดูไปว่าโครงการที่ทำอยู่นั้นไร้ซึ่งความรับผิดชอบต่อผู้โดยสาร และอย่าลืมด้วยว่าโครงการหนี้สินกทมก็มีความผิดปกติอยู่ไม่น้อย เหมือนตั้งใจมาเป็นหนี้เพราะไม่มีใครรับหนี้มาแบกไว้ฟรีๆถ้าไม่มีผลประโยชน์ซึ่งก็เข้าทางในการเรียกชดใช้มหาศาลแล้วเปลี่ยนเป็นขอขยายสัมปทานอย่าลืมว่า BTS สิ้นสุดลงในปี 2572 อย่าให้ประชาชนได้ยินนะว่า BTS เจรจายกเลิกหนี้และขยายสัญญาอีกติดตามเจาะลึกได้ที่7ดอกจิกครับ